สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal dot com การออกกำลังกายแบบ HIIT นะครับกำลังเป็นคาร์ดิโอที่เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีความเข้มข้นสูงและอาจจะช่วยให้เราเผาผลาญไขมันได้มากที่สุดในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าการออกกำลังกายแบบ HIIT คืออะไร ถ้าเราเล่น HIIT Cardio ทุกวันจะดีไหม หรือเราควรออกอาทิตย์ละกี่ครั้ง ต่อมาการออกกำลังกายแบบ HIIT ช่วยให้เราลดไขมันได้จริงหรือเปล่า ตาราง HIIT Cardio ที่ถูกต้องเป็นยังไงบ้าง มีท่าออกกำลังกายอะไรบ้าง และท้ายสุดการออกกำลังกายแบบ HIIT มีข้อเสียและข้อควรระวังอะไรบ้าง วันนี้ผมโค้ชเคจะมาแนะนำ ห้า ประโยชน์ของการออกกำลังกายแบบ HIIT และจะมีทิปดีๆในการเล่น HIIT Cardio เพื่อ burn ไขมันให้เร็วขึ้นมาฝากเช่นเคย ตามมาเลยครับ HIIT หรือว่า High Intensity Interval Training คือรูปแบบการออกกำลังกายที่เราจะต้องออกแรงสูงสุดสลับกับการหยุดพัก และการออกกำลังกายแบบ HIIT จะมีความเข้มข้นหรือว่า Intensity สูงมากๆ และจะใช้เวลาในการออกกำลังกายสั้นกว่าการออกกำลังกายทั่วไป หรืออาจจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นครับ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะปั่นจักรยานโดยใช้ความเร็วสูงสุด สามสิบ วินาที สลับกับการปั่นช้าๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เราจะปั่นวนไปเป็นรอบๆแบบนี้ประมาณ สี่ถึงหก รอบ หรือประมาณ สามสิบ นาทีเป็นต้นครับ จากการศึกษาพบนะครับว่าคนส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าต้องออกกำลังกาย แต่การใช้ชีวิตที่เร่งรีบเกินไป เราอาจจะมีเวลาน้อยลงที่จะมาออกกำลังกาย ดังนั้นการออกกำลังกายแบบ HIIT จึงเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น เพราะเราอาจจะได้ประโยชน์มากกว่า แต่ใช้เวลาในการออกกำลังกายน้อยกว่านั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นนักวิจัยพบว่าถึงแม้ว่าจะใช้เวลาในการออกกำลังกายเท่ากัน แต่กลุ่มคนที่เล่น HIIT Cardio จะสามารถเผาผลาญไขมันได้มากกว่าถึง สอง เท่าเลยทีเดียวครับ อีกอย่างตารางการออกกำลังกายแบบ HIIT เราอาจจะผสมผสานระหว่างท่าออกกำลังกาย และรูปแบบการออกกำลังกายหลายอย่างเข้าด้วยกัน ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำตามรูปแบบหรือท่าออกกำลังกายที่เราชอบได้ ยกตัวอย่างเช่นการวิ่งอยู่กับที่ การกระโดดตบ การกระโดดเชือก การปั่นจักรยาน และท่าพื้นฐานของเวทเทรนนิ่ง เช่นท่า squat เป็นต้นครับ เมื่อเพื่อนๆมีความเข้าใจมากขึ้นแล้ว เรามาดูกันต่อครับว่าการออกกำลังกายแบบ HIIT มีประโยชน์เด่นๆอะไรบ้าง หนึ่ง การออกกำลังกายแบบ HIIT อาจจะช่วยให้เรา burn ไขมันได้มากขึ้น บทสรุปจากงานวิจัยหลายชิ้นพบครับว่าถึงแม้ว่ากลุ่มผู้เข้าทดลองที่วิ่งออกกำลังกายแบบ HIIT จะใช้เวลาในการออกกำลังกายน้อยกว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พวกเขาก็ยังสามารถลดไขมันและขนาดรอบเอวได้เทียบเท่ากับกลุ่มคนที่ออกกำลังกายนานกว่า นักวิจัยยังพบอีกนะครับว่าแค่การออกกำลังกายแบบ HIIT ยี่สิบ นาที สาม ครั้งต่ออาทิตย์ ก็อาจจะช่วยให้เราลดไขมันได้มากถึง สอง กิโลกรัม ภายในระยะเวลาแค่ สิบสอง อาทิตย์เท่านั้นครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะลดไขมันให้เร็วขึ้น เราอาจจะเพิ่มโปรแกรมการออกกำลังกายแบบ HIIT ส องถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ในวันที่เราไม่เล่นเวทเทรนนิ่งเป็นต้นครับ สอง การออกกำลังกายแบบ HIIT อาจจะช่วยเร่งการทำงานของระบบเมแทบอลิซึม การออกกำลังกายแบบ HIIT นอกจากจะช่วยเผาผลาญไขมันระหว่างที่เราออกกำลังกายแล้ว งานวิจัยหลายชิ้นยังพบว่า HIIT Cardio อาจจะช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย หรือว่า Metabolic Rate ได้มากขึ้นหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จอีกด้วยครับ นั่นเป็นเพราะว่าการออกกำลังกายแบบ HIIT จะกระตุ้นให้ร่างกายเปลี่ยนไปเผาผลาญไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้น ซึ่งพลังงานหรือว่าไขมันที่เผาผลาญออกไปหลังออกกำลังกาย อาจจะมีมากกว่าการวิ่งจ็อกกิ้งและการเล่นเวทเทรนนิ่งอีกด้วยครับ นอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าการวิ่งออกกำลังกายแบบ HIIT แค่ สอง นาที อาจจะช่วยเร่งการทำงานของระบบเมแทบอลิซึมได้เทียบเท่ากับการวิ่งนานๆ สามสิบ นาทีอีกด้วยครับ สาม การออกกำลังกายแบบ HIIT อาจจะช่วยเผาผลาญพลังงานได้มากกว่า จากการศึกษาพบนะครับว่าถึงแม้ว่ากลุ่มผู้เข้าทดลองทั้ง สาม กลุ่มที่ออกกำลังกายแบบ HIIT ปั่นจักรยานและเล่นเวทเทรนนิ่งโดยใช้เวลา สามสิบ นาทีเท่ากัน แต่กลุ่มที่เล่นคาร์ดิโอแบบ HIIT ด้วยการวิ่งเร็วสูงสุด ยี่สิบ วินาที สลับกับการเดินเร็ว สี่สิบ วินาที จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ซึ่งเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มทำ HIIT Cardio เราอาจจะใช้ตารางการออกกำลังกายแบบ HIIT เหมือนงานวิจัยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะปั่นจักรยานโดยใช้ความเร็วสูงสุด ยี่สิบ วินาที สลับกับการปั่นช้าๆ สี่สิบ วินาที และทำต่อเนื่องแบบนี้จนครบ สามสิบ นาทีเป็นต้นครับ สี่ การออกกำลังกายแบบ HIIT อาจจะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อได้มากขึ้น อย่างที่เพื่อนๆรู้ครับว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น เราก็อาจจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ระบบเผาผลาญเราทำงานช้าลง และร่างกายสะสมไขมันมากขึ้นได้ งานวิจัยหลายชิ้นพบนะครับว่าการออกกำลังกายแบบ HIIT อาจจะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อได้มากขึ้น โดยเฉพาะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ตรงสะโพกและตรงต้นขาเป็นต้นครับ อย่างไรก็ตามนักวิจัยแนะนำว่าเวทเทรนนิ่งยังเป็นการออกกำลังกายหลักในการสร้างมวลกล้ามเนื้ออยู่ แล้วเราค่อยเสริมด้วยการออกกำลังกายแบบ HIIT ดีกว่าครับ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเล่นเวทเทรนนิ่งสามวันต่ออาทิตย์ แล้วเสริมด้วยการเล่น HIIT Cardio สองวันต่ออาทิตย์เป็นต้นครับ ห้า การออกกำลังกายแบบ HIIT อาจจะช่วยร่างกายเราใช้ออกซิเจนได้มากขึ้น การที่ร่างกายเราสามารถใช้ออกซิเจนได้มากขึ้น เราก็อาจจะมีสมรรถนะในการออกกำลังกายที่ดีขึ้น หรือสามารถออกกำลังกายได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยเหมือนเดิม ซึ่งผลดีที่ตามมาก็คือเราอาจจะสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อได้มากขึ้น เสี่ยงต่อการบาดเจ็บน้อยลง และร่างกายเราก็อาจจะสามารถเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นนั่นเองครับ จากการศึกษาพบว่าร่างกายของกลุ่มผู้เข้าทดลองที่ปั่นจักรยานออกกำลังกายแบบ HIIT จะสามารถใช้ออกซิเจนหรือมี oxygen consumption ที่มากกว่าอีกกลุ่มที่ปั่นจักรยานแบบปกติถึง ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ทีนี้ถึงแม้ว่าผู้เข้าทดลองจะออกกำลังกาย แปด อาทิตย์เท่ากัน แต่กลุ่มที่ออกกำลังกายแบบ HIIT จะใช้เวลาในการออกกำลังกายแค่ หกสิบ นาทีต่ออาทิตย์เท่านั้น ในขณะที่กลุ่มจะใช้เวลานานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีต่ออาทิตย์ครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าการออกกำลังกายแบบ HIIT มีประโยชน์หลายอย่าง และการที่เราจะเริ่มเล่น HIIT Cardio เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมันก็ง่ายมากๆ ก้าวแรกคือเพื่อนๆเลือกรูปแบบการออกกำลังกายที่เราชอบก่อน ยกตัวอย่างเช่นการวิ่ง การกระโดดเชือก และการปั่นจักรยานเป็นต้น ต่อมาเราก็แบ่งเวลาเป็นวินาที ว่าเราจะออกหนักๆกี่วินาที และออกเบาๆกี่วินาที ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะวิ่งจ็อกกิ้ง หรือเดินเร็ว สี่สิบห้า วินาที สลับกับการวิ่งโดยใช้ความเร็วสูงสุด สิบห้า วินาที ทำวนไปเป็นรอบๆแบบนี้ให้ได้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเป็นต้นครับ ต่อมาการออกกำลังกายแบบ HIIT จะมีความเข้มข้นสูงมาก ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราเสี่ยงที่จะบาดเจ็บได้มากเหมือนกัน ดังนั้นเพื่อนๆต้องดูด้วยว่าร่างกายเราฟิตแค่ไหน แล้วปรับเวลาให้เข้ากับความฟิตของเรา และที่สำคัญเราควร warm up ร่างกาย และ cool down ให้ดีก่อนทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆมีเป้าหมายที่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมัน อยากจะปั้นหุ่นในฝันให้ตัวเองภูมิใจสักครั้งในชีวิต แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษาได้ก่อนฟรี ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่เหมาะสมกับความฟิตทุกระดับของเพื่อนๆ สำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ